สวัสดีค่ะ ชาวนาศิรัญญาบัวผันนะคะ ก็มาทำนาเหมือนเดิมนะคะ มาทำนาก็คือมาเคลื่อนย้ายต้นกล้านะคะแล้วก็เอาต้นกล้าที่เคลื่อนย้ายนั้นไปเตรียม ที่จะปักดำในส่วนที่โล่งว่างนะคะ ส่วนที่เสียหายนะคะ เสียหายจากการ มีน้ำหรือว่าพายุมานาน แล้วก็ฝนตกลงมาก็มาแช่แปลงนาข้าวนาน แล้วทีนี้ข้าวก็เสียหายนะคะ ก็มีความจำเป็นจะต้อง ทำการนะคะทำการ หาต้นกล้านะคะ หาหยิบต้นกล้าในแปลงนาข้าวมา เพื่อว่านี่ไงชาวนาก็มาเก็บ นี่ต้นกล้านะคะ ก็มาทำทุกวันนะคะ ได้ถ่ายวิดีโอทอดสดให้พี่น้องได้รับชม ก็เป็นต้นกล้าข้าวหอมมะลินะคะ ต้นกล้าข้าวหอมมะลิค่ะ ก็เอาลงจุ่มน้ำไว้นะคะ จุ่มน้ำไว้ให้รากเพิ่นได้รับสารอาหารนะคะ ชาวนาก็จะพาพี่น้องมาทำ คลิปเรายาวสักนิดนึงนะคะ กับแสงพระอาทิตย์ด้วยนั่นร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะเพิ่นว่าก็จะร้อนนะคะ ส่วนถ้าถ่ายทอดสดไป ถ้าถ่ายวิดีโอไปด้านนี้ก็จะ ถึงจะไม่ร้อนนะคะ ถึงจะได้ได้ฟิลนะคะ เพราะว่าด้านโน้นก็จะเป็นแสงในที่นี้ชาวนาจะทำจังใดเนาะก็พยายามที่จะหามุมกล้องนะคะ ให้กับพี่น้องได้รับชมนะคะ มาเที่ยวทุ่งนาด้วยกันขอบคุณนะคะ มานะคะมาช่วยในการเคลื่อนย้ายต้นกล้าข้าวหอมมะลิค่ะ ก็จะทำการเคลื่อนย้ายต้นกล้านะคะ ด้วยการทำอย่างไรล่ะต้องใส่ถุงมือผ้าก่อนนะคะ เพื่อดูแล นิ้วมือของเรานะคะ ก็จะพาพี่น้องมาเคลื่อนย้ายนะคะ เคลื่อนย้ายต้นกล้าข้าวหอมมะลิค่ะ ก็มาอยู่ใกล้ๆกันเลย จึงค่อยสิได้มีความอบอุ่นนะคะ ก็ จะทำการเคลื่อนย้ายนะคะ เคลื่อนย้ายต้นกล้า ต้นกล้าข้าวนะคะ ก็เคลื่อนย้ายไป ส่วนตรงที่โบว่างค่ะ ก็จะเอาไปก็จะเป็นมอมแมมอยู่แล้วค่ะ เป็นการทำนานะคะ เป็นการทำทำจริงนะคะ ทำงานจริงเลยค่ะ ไม่ได้มีการถ่ายทอดวิดีโอที่ เล่นๆนะคะ เป็นการทำงานของเราจริงจังนะคะ ก็จะมีการ เคลื่อนย้ายนะคะ เคลื่อนย้ายต้นกล้านะคะ เคลื่อนย้ายเห็นไหมเป็นเป็น เป็นพื้นดินเนาะเป็นพื้นดินหน้าดินทรายก็จะพื้นดินแน่นค่ะ พื้นดินก็จะหนาแน่น ก็เก็บไว้ตรงนี้เป็นอย่างล่ะ เก็บไว้ไปโยก ว้าว นะคะ นี่ไง ก็ไปโยกตรงไหนล่ะเห็นไหม ไปโยกส่วนที่มีน้ำนะคะ ตรงไหนที่มีน้ำพี่น้องมา ก็จะพาพี่น้องมาโยกตรงนี้นะคะ ก็มาโยกออกนะคะ ก็จะได้ต้นกล้าข้าวแล้วนะคะ เป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์แล้วนี่ไง ก็จะเตรียมที่จะย้ายไปปักดำลงแปลงนาข้าวเลยนะ ก็จะทำการสลัดนี่ สลัดต้นหญ้าออกแน่ เห็นปะ สลัดต้นหญ้าออกเนาะ ตัวไหนที่ขาดก็คือจับรากชันลงไปนี่คือทำความสะอาดไปด้วยนะคะ แล้วก็ สลัดต้นหญ้าอีกรอบนึง เพิ่นมีหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีหญ้าหลายก็ช่วยกันสางออกนะคะ เพื่อว่าเวลาปักดำแล้วก็จะได้ง่ายไง ก็จะได้ไม่มี เศษอะไรก็สามารถที่จะ หยิบ หยิบตรงนี้นะ หยิบไปอย่างนี้นะ มือเราก็เสียบลงไปพื้นดินวับ แกนนี่พี่น้องแกน <laughs> หน้าดินแกน ต้องใช้เสียมมาขุดนะคะ บ๊ายบายค่ะ